โอ้ยไม่มาหลายวันแล้วก็พอได้เก็บอยู่ ปลูกผักก็เป็นสิละพี่น้องบางที่ก็ คือได้กินจังซี่นะบางที่ก็แบบ ถ้าเฮาบ่ มาเพียรก็บ่ได้กินบางที่เฮาบ่สำบายหรือเฮา บ่มาหลายมื้อมันก็ยังพอได้อยู่นะพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาไอ้ ไปเฮ็ดงาน โอ้ยยังไดดอกสุขภาพก็ โอ้ย อันนั้นอ่อนจะกิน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 ดิบพี่น้องอันนั้นอ่อนจะค่อยกินดิบค่อยมากกินดิบอันนั้นอ่อนนี่สิ โอ้มาหลายมือแล้ว แมวจรก็ เทเทไว้โดนๆมาบางเทียนึงเทียก็บ่เห็นแมวเทียดอกจัก มันแต่ให้เฮา อันนี้ถ้าเอาทำพันธุ์นะพี่น้อง อันนี้ทำพันธุ์ได้แล้วนี่ เอาลงมา อืม โอ้ย <laughs> มือเดียวพี่น้องเอ้ยหูด หูดมากก็สิบ่ได้อัน มาตากไว้ดีแล้วนี่อะตากไว้น้ำขี้ควายนี่นะตากไว้น้ำน้ำขี้ควายนี่นะพี่น้องก็สั่นนั้น เออ มือเดียวนะมือนึงจับกล้องไหม อันนี้ว่าถ้าทำพันธุ์นี่บวบ นี่แต่เนี้ยทำพันธุ์นะพี่น้องส่วนมากเพราะว่าเฮาบ่ใครมาทุกมื้อนะ บางเที่ยก็แดดร้อนบางเที่ยก็บ่ว่างบางเที่ยสุขภาพก็บ่ บ่ไหวอะนะก็เลย เป็นมะลำกำกอยพี่น้อง ได้แค่นี้หรือคะ มีอีกไหมคะ อันเขียวคือบ่มีล่ะอันเขียวแล้วแดดหรอบ่ อันเขียวแล้วแดดหรอบ่ นี่ตั้งแต่ซุ่มเก่าๆแท้ ปลูกไว้เดี๋ยวก็เราก็ขึ้นก็พอได้กินอ้ายบักฮุงแล้วฝนตกมากก็บ่ยั่งบักฮุงมันจะเอาหยังมาเลี้ยงบักฮุงก็ได้ อืม เขือ เขือก็ไม่ค่อยมีลูกนะ ฝนตกมามันก็เหลือนิดเหลือหน่อย เป็นที่เจ้าของไข่ที่พี่น้องเสาเขาด้วยพี่น้องจ้า หาแต่เงินเสาทีเขาเจ้าเลยพี่น้องจ้า ขันบอกหดก็เหี่ยวตุบสุบตุบสิบบ้างละ รอดบ่สองต้นนี่ จะได้หดน้ำจักหน่อย หาเก็บพริกเก็บหยังละบาด อ้ายได้เท่าใดละมื้อนี้ บ่ได้หด บ่ได้พอแรงพอบ่ อันนี้ไว้ให้เราเป็นหมากเป็นหน่วยเป็นแนวซะเป็นหยัง หน่วยนี้ไปทำพันธุ์พี่น้องหน่วยนี้ไปทำพันธุ์ หกโมงแล้วยังแดดเปรี้ยงๆอยู่พี่น้องเอ้ยจะไปทำอะไร ได้อากาศแบบนี้จะไปทำอะไรได้ มือเดียววัฒนัดพี่น้องมือเดียว โอ้โหนั่งอันแก่แล้วเขาก็ไปทางทำพันธุ์ มันอ่อนก็เก็บเอา วันนี้ก็ได้แค่นี้ หน่อยนี่มันแก่แล้วแต่เนี่ยหน่อยแก่ก็ว่าแต่ทำพันธุ์น่ะเนาะ โอ้จะเป็นมือหนึ่งจับกล้องก็จะไปเด็ดทั้งใดเราไม่เห็นหัวบักเขือเนี่ยได้ซ้ำนี่หนึ่งเนี่ย เป็นเพราะซ้ำนี่บ่เนี่ยเอา หมากนี้ได้สุกไปนี่ อืมให้ได้สุก เบิ่งมื้ออื่นฝนจะตกบ่หมดค่ะบ่ตกมื้ออื่นไปหดผัก เก็บบักเขือนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เขือหน่อยเขือป้อมเขืออันนี้กินกับแก้ว เฮ็ดกินกับลาบอันนั้นแม่ลาบอัน แดดไรยังก็บ่ได้มาแดดไรก็ค่ำมาค่ำไรก็แดด เออ ขอโทษบางทีที่ต้อง เก็บมืออยู่ผู้เดียวนี่แหล้วมันบ่มีมือมือเดียวพี่น้องจ้ามันพอได้เก็บอยู่บ่ ขอโทษขออภัยในความว่าสะดวกสบายเด้อพี่น้อง บ่เห็นน้ำข่อยดอก บ่เห็นน้ำข่อยดอกแต่ว่าน้อยนี่เราแก่แล้วเด้ ส่วนนี้เราก็ โอ้แล้วเนอะมารถถอดทอ อันนี้ห่อมันจะได้กินบ่บนนี้พอดีฝนลงฝนบ่ค่อยมีปีนี้ ปีนี้ฝนบ่ค่อยหลาย ฝนบ่ค่อยมา พายุบ่ทันได้มาเลยมันบ่ค่อยมาบ่ มาแต่ฝนก็จะมาค่ะมาพอดีพองามอีหยังก็พอดีพองามก็ดีแม่นบ่พี่น้องถ้าได้มันเกินไปมันก็ มีแต่น้อยน้อยๆหลอดๆแหลดๆบัดนี้ กล้องก็จักอยู่ไสดอกคนก็จักอยู่ไสบักเขือก็จักอยู่ไสดอกพี่น้อง อืม บ่ใครเป็นหมาก บ่มาหลายมื้อแล้วก็บ่ใครมีมีแต่น้อยนั้นแหลมบ่มันพันธุ์นี่เนาะมันเก็บบ่ใครมันเก็บบ่ใครหลายมันน้อยพันธุ์นี่แหม พันธุ์นี่แหม ได้แค่นี้ล่ะพี่น้อง สิหดอยู่บ่ละน้ำแหมคือแห้งแท้ เปิดน้ำสาดจักหน่อยอยู่ น่ะพริกอันนี้อันนี้ว่าจะทำพันธุ์ก็ได้นี่มันเผ็ดแท้เดะนี่พริกอันนี้ มือเดียวเนาะพี่น้องมือหนึ่งลากดอกมือหนึ่งถือกล่องค่ะมีถ้ามีมือกล่องแล้วมันก็จะน่าดูกว่านี้อันนี้ หัวเดียวกระเทียมลีบ วาสนาส่ำนี้ละเพิ่งผู้ใดบ่ได้ดอกพี่น้องจ้า ตนคือที่พึ่งแห่งตนแข็งแรงคือดีล่ะค่ะ มีบ่ มีพอได้เก็บบ่ อืม ถ้าบ่มีเขาก็สิ ได้น้อยๆได้แนวมันเนี่ยเอาแนวนำ เอาพันธุ์มันนำน้ำท่านได้เป็นหน่วยพี่น้องกำลังจะปิดกำลังจะเป็น น้ำเต้ากำลังจะขึ้นเครือ เนี่ยได้แค่นี้ คือขี้ร้ายแท้มื้อนี้คือขี้ร้ายแท้ บ่คุ้มตัวนี้ บ่คุ้มตัวนี้ ว่าจะบ่มาดอกย้านแมวจรหิวว่าซั่น มะระขี้นกนี่บ่คันเฮามันมาเก็บบ่แล้วข้อยบ่มีเด้อคันเฮาบ่มาแล้วผัดสุกแล้วข้อยว่าเด้ เออเป็นอะไรที่ไม่ค่อย ลงรอยสุกแล้วมะระขี้นกก็ได้ สุกแล้วสุกแล้ว ขอจบลงแค่นี้ก่อนพี่น้องบ่มีอิหยังมากมายจ้ะ งาม